สวัสดีค่ะฟ้านะคะ เป็นอินฟูช่อง TikTok ค่ะ วันนี้ฟ้าจะมาทำอะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ
รีวิว Beproud
วันนี้มาแก้ตาค่ะ คือปัญหาที่ไม่มั่นใจก็คือเราเป็นคนชอบแต่งหน้าแล้วคือชอบกรีดอายไลเนอร์ลืมตามาหายหมดเลย ก็เลยอยากจะมาแก้ค่ะ ก่อนหน้านี้เคยไปเลเซอร์มา แล้วมันหนูอ้วนขึ้นแล้วมันก็ตกหนังตาตกแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเอง อยากให้มันแบบชั้นตาที่ดูชัดกลมโตหรือว่าแบบคือหนูเป็นคนชอบแต่งหน้า อยากให้มันเห็นชัดๆ อยากแบบกรีดไลเนอร์เล่นสีตาให้มันสวยๆไปเลย เห็นรีวิวแล้วก็หลายๆคนทำแล้วมันสวยมันจึ้งมากแล้วก็แผลแบบเย็บละเอียดฟ้าก็เลยเลือกมาทำตาที่ Beproud ค่ะ สวัสดีค่ะฟ้านะคะ วันนี้ก็มาตัดไหมหลังจากที่ทำไปแล้ว 5 วันค่ะ วันแรกก็จะมีอาการที่แบบก็ยังชาๆของมีฤทธิ์ยาชาอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ปวดเลยไม่ได้กินยาแก้ปวดเลยแม้แต่เม็ดเดียว แล้วก็วันที่ 2 ก็มีอาการแบบตึงลืมตาได้นิดนึง แล้วก็มีรอยช้ำที่แบบใหญ่ขึ้น วันที่ 5 วันนี้ก็ลืมตาได้เยอะขึ้น แต่ก็ยังมีอาการตึงๆตาอยู่ค่ะ ก็หลังจากที่ทำตาไปแล้วก็ดูแลแผลง่ายมากไม่ยากเลยค่ะ ตอนที่เข้าไปนอนรอเนี่ยพักหนึ่งแล้วก็แอบหลับแล้วก็คุณหมอก็เดินเข้ามาก็สะดุ้งตื่นกำลังจะฉีดยาชานะคะหนูก็แบบคุณหมอแป๊บนึงค่ะหนูเพิ่งตื่นแล้วก็แบบมีพี่มาคนนึงมาตบไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> แล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านไปเร็วมากค่ะฉีดยาชาปุ๊บรอฤทธิ์ยาออกแล้วก็ผ่าตัดเร็วเสร็จ เล็บของหนูอยากได้สายฝอแต่ว่าด้วยโครงสร้างเบ้าตาเหรอคะมันไม่รับกับแบบที่หนูอยากได้คุณหมอเขาก็จะออกแบบรูปตาชั้นตาเราให้เข้ากับใบหน้าของเราด้วยค่ะแบบไม่ฝืนจนเกินไปก็ออกมาสวยค่ะ ชอบค่ะเพราะว่าพอย้อนกลับไปดูรูปตัวเองแบบทำไมหน้าดุอย่างนี้ดุจริงๆแบบคนอื่นก็พูดว่าทำไมหนูหน้าดุหน้าเหวี่ยงพอทำมันก็ดูหวานขึ้นคนรอบข้างก็บอกหวานชัวร์หวานแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ happy รอเลยค่ะอีก1 เดือนแล้วเจอกันว่าจะสวยขนาดไหน